ว้าว รูปสวยมากเลยค่ะมามีรูปสวยแบบนี้สามารถส่งเข้าประกวดได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะลองส่งเข้าประกวดนะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ชาอูฐทองสาขารือเสาะสวัสดีค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ วันนี้ทางร้านชาอูฐทองสาขารือเสาะมีกิจกรรมดีๆ ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกัน ในหัวข้อเรื่อง อิ่มอร่อย อิ่มสุข อิ่มใจ ขอเชิญทุกท่านร่วมประกวดภาพถ่าย คุณลูกค้าสามารถส่งภาพถ่ายตามหัวข้อดังนี้ 1. ชื่อเจ้าของภาพถ่าย 2. ชื่อภาพถ่าย 3. วันและเวลา 4. คำบรรยายของภาพนั้นค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกติกาการส่งภาพถ่ายในการเข้าประกวดนะคะ ก็จะมี 4 ข้อด้วยกัน 1. ภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายในบริเวณร้านชาอุดทองสาขารือเสาะพร้อมกับผลิตภัณฑ์ของชาอุดทองสาขารือเสาะเท่านั้น 2. ภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวดจะต้องไม่มีลายน้ำเครดิตภาพ ตัวอักษร และกราฟิกใด ๆ ลงบนภาพนะคะ รวมทั้งห้ามเว้นขอบภาพเป็นสีขาวหรือสีใด ๆ นะคะ หากคุณลูกค้าผิดกติกาข้อนี้จะถูกตัดสิทธิ์ออกโดยทันทีเนาะ 3. สามารถส่งภาพถ่ายได้ทาง inbox Facebook ชาอุทองสาขารือเสาะเท่านั้น และข้อสุดท้ายการตัดสินของคณะกรรมการ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาในการส่งผลงานทุกท่านสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2564 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 และจะตัดสินผลงานในวันที่ 9 ตุลาคม 2564 ค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ท่านจะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท และรางวัลชมเชยมีทั้งหมด 7 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 500 บาท อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ชาอูฐทองสาขารือเสาะขอขอบคุณค่ะ